สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกับกล้องรถสวยครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Isuzu D-Max 4 ประตูครับ เครื่อง 2.5 ครับ ปี 2006 นะครับคันนี้ หรือว่าปีไทยก็ปี 2549 ครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูรถรอบๆคันครับ รถสวยมากครับ รถสวยเดิมครับคันนี้ รถสวยเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆคันและรายละเอียด กล้องรถสวยนะครับผม รถคันนี้สวยเดิมครับ การันตีครับไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับคันนี้ครับ จะสดจะผ่อนก็ได้นะครับ สดจะผ่อนก็ได้ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ รถสวยเดิมครับคันนี้การันตีได้เลยสวยเดิม ไม่มีชนหนัก หรือพลิกคว่ำหรืออุบัติเหตุครับ ถ้ามาดูรถแล้วมีพลิกคว่ำหรืออุบัติเหตุ ผมจ่ายค่าเสียเวลาให้เลยครับ 10,000 บาทครับคันนี้ครับ จะให้ดูยางครับ ยางใหม่4เส้นเลยครับ ยางใหม่ ยางใหม่ๆ4เส้นเลยนะครับ ยางใหม่4เส้นคันนี้เสนอขายอยู่ที่ราคานะครับ 330,000 บาทครับผม คันนี้เสนอขายอยู่ที่ 330,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับผม รถสวยครับ คันนี้รถสวยเดิมเป็น Isuzu เครื่อง 2.5 ตัวสูงนะครับ Highlander ครับ ยางใหม่4เส้นครับผม ยางใหม่ๆเลย4เส้นครับ รถสวยเดิมครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนคันนี้การันตีได้เลยครับ เลขไมล์อยู่ที่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายใน ราคาต่อรองก็ได้นะครับ จะสดจะผ่อนก็พอลดได้อยู่ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 190,000นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆฟังเสียงสตาร์ทดูนะครับ โอ้ครับ คันนี้เครื่องเสียงเพราะครับ เป็นจอ USB เครื่องเสียงเพราะ คันนี้แอร์หนาวครับ เครื่องเสียงแบบสัมผัสนะครับผม ใช้มือสัมผัสได้เลย เครื่องเสียงเพราะครับผม ภายในสะอาดครับคันนี้ ครับ เรามีบริการรับส่งทั่วประเทศนะครับ รับส่งทั่วประเทศ รับส่งให้เลย ทั่วประเทศครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ราคา 330,000 บาทครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0885572911 ครับ ติดต่อผมได้เลยครับ กล้องครับผม คันนี้สวยเดิมครับ สวยเดิมทั้งคันครับ ก็จะมีรอยสะเก็ดหินนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู มีอยู่นิดหน่อยเองครับ ก็รอยขีดข่วนเป็นธรรมดาครับ นิดหน่อย ตามอายุ ก็จะเปลี่ยนให้ก็กระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหลุดออก นี่นะครับเพื่อนๆ กระจังหน้าเปลี่ยน เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไอ้ตัวเหล็กมันหลุดออก ตัวเหล็กชุบโครเมียมมันหลุดออก ก็มีรอยตรงนี้ครับนิดหน่อย นี่ครับเพื่อนๆน่าจะเห็นนะครับ รอยนิดหน่อย รอยสะเก็ดหิน โดยรวมแล้วสวยครับ รถสวยมาก รถสวยเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ Isuzu Highlander นะครับ ปี 2006 หรือว่าปีไทยก็ปี 2549 ครับ สวยมากครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ มาดูรถถ้าไม่สวยหรือว่ามีอุบัติเหตุหนัก ผมยอมจ่ายค่าเสียเวลาให้เลยครับ 10,000 บาท ยอมจ่ายค่าเสียเวลาให้เลย คันนี้ขับดีมากครับ ผมลองดูแล้วครับ ขับดีมากคันนี้ ลองขับดูแล้วขับดีมากครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูห้องเครื่องนะครับ ครับ ห้องเครื่อง ห้องเครื่องฝากระโปรงแผ่นเพจนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยเดิมครับ ฝากระโปรงก็สวยครับผม ฝากระโปรงสวยเดิมหมดครับผม ครับ สวยเดิมนะครับ มุมเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดครับคันนี้ เครื่องดีครับ การันตีเลยครับคันนี้เครื่องดี อีซูซุดีแม็กครับ4ประตูครับคันนี้ รถครอบครัวครับ รถครอบครัวไปได้กันเยอะครับคันนี้ ไปได้ทั้งบ้านครับ กระบะแม็กไลเนอร์อะไรก็สะอาดสวยครับเดิมๆครับคันนี้ ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 0885572911 นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าวิดีโอนะครับหน้าคลิป ราคาลดได้ครับราคาลดได้ครับผม คันนี้ ราคาลดได้นิดหน่อยครับ ก็ลองโทรสอบถามเข้ามาดูนะครับ คันนี้ รถสวยเดิมแน่นอนครับผม ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ